ประเทศไทยเป็นรัฐเซคิวล่าซึ่งรัฐจะต้องแสดงความเป็นกลางทางประเด็นของศาสนา การนำฮาลาลเข้าสู่ระบบรัฐนั้นคือการทรยศต่อประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ จากการที่รัฐไทยนำฮาลาลเข้าสู่ระบบราชการโดยมีการสนับสนุนทั้งวางไว้ที่วาระแห่งชาติและนโยบายของชาติ ปัจจุบันนี้กระทรวงศึกษามีการนำหลักสูตรการบริหารจัดการผลิตสินค้าฮาลาลเข้าสู่ระบบการศึกษาของภาครัฐ นั่นเท่ากับว่าภาครัฐส่งเสริมการนำประเทศไทยเข้าสู่รัฐศาสนาอย่างเต็มรูปแบบ ข่าววันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงศึกษาธิการยกระดับอาชีวเกษตรใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี นวัตกรรม พัฒนาหลักสูตรบริหารจัดการผลิตสินค้า บริการฮาลาล ดันไทยสู่การเป็นผู้นำในตลาดอาหารฮาลาลโลก คุณหญิงกัลยาโสภณพานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมมือทางวิชาการ ในการส่งเสริมและพัฒนารายวิชา และหลักสูตรการเรียนการสอน ที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการการผลิตสินค้าและบริการฮาลาล ระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากับศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยนายสุเทพ แก่งสันเทีย เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา รองศาสตราจารย์วินัย ดาลันผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รองศาสตราจารย์เภสัชกร ดรวิทยา กุลสมบูรณ์ ผู้อำนวยการโครงการศตวรรษที่สองจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเล่ เลขาธิการคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ดรคุณหญิงกัลยาโสภณพานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า กระทรวงศึกษาธิการมีความยินดีที่จะสนับสนุน พัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็ง ให้กับนักเรียนนักศึกษาอาชีวเกษตร โดยเฉพาะการพัฒนาหลักสูตร เพื่อยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรและอาหาร เข้าสู่ระบบมาตรฐานของตลาดโลก อย่างมาตรฐานฮาลาลซึ่งซึ่งเป็นมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับทั้งในเชิงคุณภาพ และความปลอดภัยจากผู้บริโภคทั่วโลกเป็นอย่างดี เห็นได้จากการขยายตัวของเศรษฐกิจฮาลาลอย่างต่อเนื่อง ทั้งสินค้ากลุ่มอาหารและกลุ่มที่ไม่ใช่อาหารเช่น เครื่องสำอางและการบริการเป็นต้น สินค้าเกษตรเป็นสินค้าที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจประเทศไทยเป็นอย่างมาก ทั้งในแง่ของการบริโภคภายในประเทศ และการส่งออกที่มีมูลค่าการส่งออกขยายตัวอย่างต่อเนื่อง การจัดระบบการบริหารจัดการกระบวนการผลิตสินค้าเกษตร ระดับการผลิตสินค้าเกษตรและอาหาร เข้าสู่ระบบมาตรฐานของตลาดโลก การจัดระบบการบริหารจัดการกระบวนการผลิตสินค้าเกษตรเหล่านี้ ให้เป็นไปตามมาตรฐานฮาลาล หรือการใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ในการเพิ่มมูลค่าสินค้า หรือลดต้นทุนการผลิตจะสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและสร้างรายได้ให้กับประเทศเพิ่มขึ้น คุณหญิงกัลยากล่าว คุณหญิงกัลยากล่าวว่า การพัฒนาอาชีวศึกษาให้มีความก้าวไกลจะเป็นอีกคำตอบหนึ่งของการพัฒนาประเทศ เพราะกำลังคนอาชีวศึกษา ถือได้ว่ามีบทบาทสำคัญ ทั้งในภาคเกษตรกรรม อุตสาหกรรม รวมถึงในภาคธุรกิจบริการ ดังนั้นอาชีวศึกษาจึงต้องเร่งสร้างขีดความสามารถในการผลิต และพัฒนากำลังคนให้มีทักษะที่จำเป็น เพื่อให้มีสมรรถนะตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน และสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากหน่วยงาน หรือองค์กรวิชาชีพ ที่มีความเชี่ยวชาญเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างคนที่มีคุณภาพ ความร่วมมือกับทุกภาคส่วนจึงเป็นกลไกสำคัญ ที่จะนำพาให้การจัดการอาชีวศึกษา บรรลุสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จได้ในอนาคต นี่คือคำแถลงจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ไม่มีข้อมูลอื่นใดให้ประชาชนได้รับทราบมากกว่า การยัดเยียด อัตลักษณ์ เอกลักษณ์ เข้าสู่สังคมไทยส่วนรวมที่มีชาวพุทธเป็นสิ่งแวดล้อมทางสังคมที่สำคัญยิ่งของประเทศไทย การผลิตสินค้าเกษตร ในระบบฮาลาลมันไม่ได้ช่วยให้ลดให้ลดต้นทุนได้แต่อย่างใด การยกข้ออ้างกล่าวมาดังนี้เป็นการใช้เล่ห์เหลี่ยมเป็นการใช้อำนาจรัฐ ในการกลืนชาติพันธุ์ไทย ในการกลืนวัฒนธรรมการผลิต ในการกลืนวัฒนธรรมของเกษตรกรไทย ที่เป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ การที่รัฐให้การสนับสนุน ศาสนาอิสลามอย่างออกนอกหน้าเช่นนี้ เป็นการแสดงเจตนาให้เห็นอย่างชัดเจนว่า รัฐบาลมีเจตจำนงต้องการจะเปลี่ยนให้ประเทศไทย กลายเป็นรัฐอิสลาม เหมือนอย่างเพื่อนบ้านของไทยบางประเทศ เพราะการนำเรื่องฮาลาลเข้าไปสู่ในระบบภาครัฐ ให้ข้าราชการเป็นคนดำเนินการ นั่นเท่ากับว่ารัฐกำลังนำกฎหมายชาริอะห์เข้าไปใช้แล้วแบบไม่รู้ตัวนั่นเอง ในยุโรปและสหรัฐ แม้จะมีเครื่องหมายฮาลาล แต่เขาไม่ให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลทำ การออกเครื่องหมายฮาลาลเป็นธุรกิจอย่างหนึ่ง วัตถุประสงค์หลักเพื่อส่งสินค้าไปขายยังประเทศมุสลิม ส่วนลูกค้ามุสลิมในประเทศก็ได้รับความสะดวกเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง จากการที่ฮาลาลนั้นไม่มีตามมาตรฐานกลางของโลกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ประเทศมุสลิมแต่ละประเทศก็จะสร้างมาตรฐานฮาลาลเป็นของตนเองขึ้นมา และยังมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การจะส่งสินค้าไปขายยังประเทศมุสลิมประเทศไหนๆ ต้องทำตามมาตรฐานฮาลาลของประเทศนั้นๆ เท่านั้น อย่าไปคิดว่าถ้ามีตาฮาลาลของประเทศตัวเองแล้ว หรือสามารถส่งไปขายยังประเทศมุสลิมบางประเทศได้แล้ว จะสามารถส่งไปขายยังตลาดมุสลิมโลกได้ พันแปดร้อย ล้านคน อันนี้ไม่จริง เพราะแต่ละประเทศมีมาตรฐานฮาลาลเป็นของตนเอง แล้วมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การรับรองมาตรฐานฮาลาลส่วนมากมีระยะเวลา เช่นกำหนดเป็นรายปีเป็นต้น ประเทศอย่างเนเธอร์แลนด์จึงมีผู้ให้บริการออกตราฮาลาลร่วม สามสิบถึงสี่สิบ ราย เพื่อให้สินค้าแต่ละชนิดเข้าไปขายเฉพาะเจาะจงแต่ละประเทศไป สหรัฐอเมริกาก็มีประมาณ เจ็ด ราย แต่แม้จะมีมากขนาดนี้และสามารถส่งไปขายยังตลาดตะวันออกกลางได้ แต่ก็ยังไม่สามารถส่งขายในตลาดอินโดนีเซียได้ จนต้องฟ้ององค์กรการค้าโลกให้ตัดสิน ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าอินโดนีเซียก็ตั้งมาตรฐานฮาลาลของตนเองขึ้นมา หรือแม้แต่มาเลเซียกับอินโดนีเซีย ก็มีมาตรฐานฮาลาลไม่เหมือนกัน ผู้นำของทั้งสองประเทศก็เพิ่งจะคุยกัน ไม่นานนี่เอง ที่เกาะซาราวัก ในการประชุมฮาลาลโลกที่มาเลเซียเป็นเจ้าภาพ เขาก็คุยกันมานานแล้ว แต่ก็ยังตกลงกันไม่ได้ มุสลิมโลกมีเยอะก็จริง เฉพาะ โอ ไอ ซี ก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านคน อินเดียอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านคน ยุโรปรวมๆทั้งหมดประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านคน รวมทั้งโลกก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านคน อันนี้เรื่องจริง แต่ตลาดส่งออกสินค้าที่มีตราฮาลาลโลก เป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่มากนั้น นี่เป็นเรื่องโกหกทั้งเพ มาเลเซียซึ่งได้รับการยอมรับว่าทำเรื่องตราฮาลาลดีที่สุดในโลก เคยทำวิจัยว่าตลาดส่งออกของสินค้าที่มีตราฮาลาลนั้น ส่งไปประเทศไหนบ้าง พบว่าหนึ่งในสิบอันดับแรกมีกลุ่มประเทศ โอ ไอ ซี ประเทศเดียวคืออินโดนีเซีย ซึ่งอยู่อันดับห้าและการส่งออกสินค้าที่ตราฮาลาลไปอินโดนีเซีย ก็มีมูลค่าพอๆกับไทยที่มีประชากรมุสลิมประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ประเทศมุสลิมใหญ่ๆ มี จี ดี พี สูงๆ อย่างอินโดนีเซีย กับมาเลเซีย ก็ค้าขายกับประเทศมุสลิมใหญ่ในตะวันออกกลาง อย่างซาอุดิอาระเบีย ตุรกี น้อยมาก อย่างไม่น่าเชื่อ บางคนยังไม่รู้ว่าอินโดนีเซียซึ่งเป็นประเทศมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีประชากรถึง สองร้อยสี่สิบ ล้านคนนั้น นำเข้าสินค้าจากสหรัฐน้อยมาก และน้อยกว่าไทยเกือบครึ่ง โดยปี สองพันสิบหก อินโดนีเซียนำเข้าสินค้าจากสหรัฐ หกพันยี่สิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเอง ส่วนไทยนำเข้าสินค้าจากสหรัฐ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนสินค้าที่อินโดนีเซียส่งออกไปยังสหรัฐนั้นมีจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้อินโดนีเซียได้ดุลการค้าสหรัฐ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ
จะเห็นว่ารายได้จากสินค้าฮาลาลนั้นมีจำกัดแม้แต่ประเทศอินโดนีเซียที่เป็นประเทศมุสลิมหนึ่งของโลก ก็ยังไม่สามารถผลิตสินค้าฮาลาลส่งออกได้มากเท่าจำนวนประชากรที่ตนเองมี แต่ตรงกันข้ามประเทศไทยที่มีประชากรมุสลิมเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ กลับสามารถดิ้นรนกระเสือกกระสนส่งออกสินค้าฮาลาลได้พอๆกับประเทศอินโดนีเซีย อาจจะเป็นเพราะว่าประเทศไทยเองนั้นต้องสั่งสินค้าจากสหรัฐอเมริกามากกว่าอินโดนีเซียถึงสองเท่า เขาจึงมีการสั่งสินค้าจากประเทศไทยมากขึ้น จึงทำให้ประเทศไทยขาดดุลการค้า ตรงกันข้ามกับอินโดนีเซียที่ได้ดุลการค้า เห็นหรือยังคะว่าสินค้าฮาลาลไม่ได้สร้างรายได้หลักให้กับประเทศไทย สินค้าที่สร้างรายได้หลักให้กับประเทศไทยมาโดยตลอดก็คือสินค้าทางวัฒนธรรมที่มีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนา นั่นคือวัดวาอาราม ความเป็นไทย ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบบไทยๆ ที่ล้วนมีรากเหง้ามาจากคำสอนของพระพุทธเจ้า
แต่ประเทศไทยนั้นมีปัญหาเพราะสินค้าที่มีตราฮาลาลร่วมแสนห้าหมื่นชนิด เป็นประเทศที่มีการรับรองสินค้าฮาลาลมากที่สุดอันดับหนึ่งของโลก และสินค้าส่วนใหญ่ก็ขายในประเทศเท่านั้น แม้แต่น้ำดื่มก็ยังไม่ต้องมีตราฮาลาล ซึ่งยังไม่เคยเห็นว่ามีการส่งออกน้ำดื่มไปยังประเทศมุสลิม หรือส่งออกไปด้วยมูลค่าเท่าไหร่ ดังนั้นตราฮาลาลในประเทศไทยก็ขายให้กับคนไทยที่เป็นประชากรไทยที่ไม่ใช่มุสลิมเป็นส่วนใหญ่ นักท่องเที่ยวมุสลิมในไทยก็มีน้อยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวต่างชาติเท่านั้นเอง กลายเป็นว่าตราฮาลาลของไทยนั้นเก็บเงินจากคนที่ไม่ใช่มุสลิม ไปหล่อเลี้ยงองค์กรศาสนาอิสลามที่ออกตราฮาลาลออกมา มุสลิมโฆษณาชวนเชื่อว่าตลาดมุสลิมโลกนั้นใหญ่มากถึง หนึ่งพันแปดร้อย ล้านคน ดิฉันไม่เห็นด้วยกับนโยบายรัฐบาล ที่จะนำฮาลาลเข้าสู่นโยบายของชาติ วาระของชาติ นำภาครัฐเข้ามาบริหารจัดการ เพราะนั่นเท่ากับว่ารัฐบาลให้การสนับสนุนการเปลี่ยนประเทศไทยเป็นรัฐอิสลามสมบูรณ์แบบ เราจึงต้องช่วยกันหยุดพฤติกรรมเหล่านี้ หยุดนโยบายเหล่านี้ของรัฐบาล เหตุผลทำไมต้องหยุด มนุษย์ตั้งแต่เกิดจนตาย ตั้งแต่เกิดจนตายนะคะ รายจ่ายที่มนุษย์จ่ายมากที่สุดคือค่าอาหาร อาหารคือเศรษฐกิจ เศรษฐกิจคืออาหาร เดินออกไปนอกบ้านเจอแต่อาหาร อาหาร อาหาร และก็อาหาร เมื่อเข้าเซเว่นอีเลฟเว่น สินค้าที่ขายส่วนใหญ่ก็คืออาหาร เมื่อคุณเอาอาหารไปผูกติดกับฮาลาล นั่นคือคุณยกเศรษฐกิจไทยให้ผูกติดกับมุสลิม หนึ่ง ฮาลาลไม่ใช่เครื่องหมายรับรองความปลอดภัยทางอาหารแบบ อย หรือ จี เอ็ม พี ทั้งหมดทั้งมวลของฮาลาลคือตรวจหาสารประกอบจากหมู ทั้งๆที่ประชากรไทยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กินหมู เขาไม่สนใจฮาลาล แต่รัฐต้องมานั่งจ่ายเงินส่งเสริมฮาลาล บีบให้เอกชนผลิตสินค้าฮาลาล และประชาชนกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องมานั่งจ่ายเงินในการซื้อสินค้าที่บวกต้นทุนฮาลาล ทั้งๆที่เขาซื้ออาหารไม่ได้ต้องการซื้อฮาลาล สอง ฮาลาลคือเครื่องหมายรับรองว่าถูกหลักอิสลาม ปลอดสารประกอบจากหมู ฮาลาลที่ตรวจตรวจกันนั้น มีห้องแลบนั้นก็คือตรวจหาสารประกอบจากหมู คนไทยส่วนใหญ่ไม่มีปัญหาจากการกินหมู ข้อสาม ฮาลาลคือการกีดกันคนต่างศาสนาในการทำงาน เพราะมีงานบางประเภทผู้ปฏิบัติงานต้องเป็นอิสลาม การที่ภาครัฐไปส่งเสริมอาชีวศึกษาในการนำเทคโนโลยีการผลิตสินค้าเกษตรกรรมฮาลาลเข้ามาใช้ในโรงเรียนเข้ามาใช้ในสถานศึกษา นั่นหมายความว่าเป็นการค่อยๆดึงประชาชนไทยให้เข้าไปรับใช้หรือเข้าไปเป็นเปลี่ยนไปเป็นศาสนาอิสลามมากขึ้น เพราะเมื่อเด็กๆเหล่านี้ต้องการทำงานในสถานที่ที่กำหนดห้ามคนกินหมู ห้ามคนนับถือ ศาสนาอื่นที่กินหมู นั่นก็จะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เด็กๆเหล่านั้นจะเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอิสลามมากขึ้น มันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนของคนส่วนใหญ่ของประเทศ สี่ การเชือดแบบฮาลาลคือการทรมานสัตว์ เพราะการเชือดแบบฮาลาลคือการเชือดตัดหลอดลม แล้วปล่อยสัตว์เลือดไหลจนตายไม่ได้เชือดให้ตายในครั้งเดียว แต่การเชือดยุคแต่การเชือดยุคใหม่ เขาช็อตให้สัตว์หมดสติแล้วเชือดให้ตายภายในครั้งเดียว ฮาลาลคือการเอาเปรียบคนไทย เงินที่ผู้ประกอบการจ่ายเพื่อติดตาฮาลาลแก่กรรมการกลางอิสลามนั้นไม่ได้ถูกนำมา เข้าส่วนกลางไม่ได้ถูกนำเข้าคลังหลวง เข้ากระเป๋าส่วนตัวของ องค์กรศาสนาอิสลามเท่านั้น สรุปง่ายๆสั้นๆ การดำเนินนโยบายของรัฐบาลเห็นได้ชัดเจนว่าประเทศไทย กำลังจะถูกเปลี่ยนประเทศให้กลายเป็นรัฐอิสลาม เหมือนอย่างประเทศเพื่อนบ้านหลายๆประเทศ โดยอำนาจของรัฐ ใช้อำนาจของรัฐ บีบบังคับประชาชนทางอ้อม ปัจจุบันนี้ โลกได้เปลี่ยนไป ประชาชน เป็นใหญ่ อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน สมัยก่อนผู้ปกครองเปลี่ยนศาสนา ประชาชนเปลี่ยนศาสนาตาม สมัยนี้คุณจะนับถือศาสนาอะไรก็แล้วแต่ ผู้ปกครองจะนับถือศาสนาอะไรก็แล้วแต่ แต่ประชาชนส่วนใหญ่มีสิทธิ์จะเลือกในสิ่งที่ตนเองศรัทธาและนับถือ แล้วไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องมาเปลี่ยนประเทศไทยนี้ให้เป็นประเทศอิสลาม เพราะเราเลือกคุณให้ไปบริหารประเทศ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อคนส่วนใหญ่ ไม่ใช่ให้ไปเปลี่ยนแปลงประเทศเป็นประเทศอิสลาม เพื่อคนของคุณเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ขอบคุณและสวัสดีค่ะ